ครับ สวัสดีครับ วันนี้นำไก่รุ่นมาแนะนำหนึ่งตัวนะครับ ไก่รุ่นตัวนี้เป็นลูกเจ้าดำรัวนะครับ บวกแม่ดำเดือด้านกองรัว อายุ3 เดือนเศษนะครับ กระดูกใหญ่โครงสร้างดี รอยชนน่าจะได้27อยู่นะครับตัวนี้ เห็นแววชนกันตอน2 เดือนนะครับ สู้กันในฝูงก็แข้งรัวอยู่นะครับตัวนี้ มีแววดีหนึ่งตัว ตัวนี้ผมเปิดไว้ที่15ใบแดงนะครับ ไม่รวมส่งครับตัวนี้ก็หากพี่ๆท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ส่วนไก่รุ่นตัวนี้จะเป็นสายเลือดสามเอี่ยว100ครับ ตัวนี้ พ่อเป็นเจ้าดำรัวครับ แม่เป็นดำด้านกองรัว ก็